นี่เลยนะครับทุกคนนะก็เป็นเกี่ยวกับประวัตินะครับที่ผมได้รับเงินมาจากแอปแอปหนึ่งนะ ก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเลยนะครับผมเห็นไหม ครั้งละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย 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 แล้วก็ มันก็เพิ่มฟังก์ชันเข้ามาคือสามารถถอนเงินได้สูงสุดคือสองร้อยผมก็ถอนสองร้อยเห็นไหม วันที่แปดนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับอ่าอันนี้ก็คือสามวันแล้วที่ได้ ที่ได้ติดต่อกันครับก็สามวันผมก็ทำได้ห้าร้อยบาทนะครับในส่วนนี้เนาะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมนะก็ในวิดีโอนี้ครับเราก็อยู่ในแอปที่มีชื่อว่า Cassin ครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับผมก็ แอปนี้ก็คิดว่าในเดือนมีนาคมนี้เป็นแอปยอดฮิตนะครับก็คือมีคนทำแล้วก็ ทำเยอะมากแล้วก็ถอนเงินได้เร็วมากจริงๆเลยนะครับผมนะก็อันนี้คือก็มีบิลเข้ามานะถอนเงินสำเร็จนะครับผมสี่ชั่วโมงที่แล้วแต่ที่จริงเงินเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานอีกแต่ว่าระบบการแจ้งเตือนก็เพิ่งแจ้งเตือนเข้ามานี่เองเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนแล้วกันเนาะว่า ข้างในนี้มันมีการแจ้งเตือนยังไงบ้างนะครับผมอ่า หน้าแรกเลยนะผมนะอันนี้คือ สิ่งที่เราต้องดูก่อนก็คือว่า หน้าแรกคือจะมีข่าวสารก่อนในส่วนนี้คือข่าวสารของแอปนั่นเอง เขาบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินมากขึ้นเชิญเพื่อนๆก่อน สี่หมื่น จนถึงถ้าโปรโมชั่นนะครับผมก็คือ ห้าหมื่น นะครับผม บวกกับ ห้าสิบ บาทผู้ใช้ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นหมายถึงว่าสามารถถอนเงินนะครับผมห้าสิบ บาทนะแค่หนึ่งร้อย คนเท่านั้นต่อวันนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเท่านั้นนะครับผมอ่าก็เหลือพรุ่งนี้หนึ่งวันนะที่เราสามารถถอนเงินได้ ห้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็เราจะรับโบนัสมากขึ้นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจนถึงพรุ่งนี้นั่นเองเนาะก็ช่วงนี้ก็รีบๆไปเชิญเพื่อนในการเล่นแอปตัวนี้ได้เลยเนาะ ขอกดกากบาทไปนะครับ โอเคต่อมานะครับผมนะตอนนี้คือเห็นไหมเขาว่าโบนัส reward นะในส่วนนี้เลยเป็นโบนัสนะครับ แต่ว่าที่ผมจะให้ดูคือการถอนเงินนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมารีวิวในส่วนของการได้รับบิลนะครับก็คือจากยอดของ Casing นะครับ แอปนี้นะผมก็คือจ่ายเงินจริงๆแล้วก็ จ่ายเงินต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจ่ายเงินเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารเลยเนาะอ่าอันนี้คือ ถ้าเป็นสีส้มประมาณนี้นะการชำระเงินอยู่ระหว่างการดำเนินการหมายถึงว่า เงินที่ค้างที่ยังไม่ได้โอนเข้ามาเพราะว่าแอป Cassin ในที่นี้คือเขาจะโอนมาแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะสมมติว่าเราถอนเงิน นะครับผมนะแล้วก็มียอดค้างเหมือนผมนะตอนนี้มีหลายบิลอยู่ใช่ไหมเขาจะไม่ถอนทีเดียวรวดเลยนะแต่ว่าเขาจะถอนแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองเนาะแล้วก็เราก็สามารถถอนเงินได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเช่นกันนะครับทำไมยอดของผมถึงค้างเยอะเพราะว่าหนึ่งวันที่วันที่แปดรู้สึกนะจนถึงวันที่สิบหกที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์เต็มตอนนั้นคือเกี่ยวกับวิกฤตโคโรนานะครับผมคิดว่านะ จนทำให้ไม่สามารถที่จะทยอยโอนเงินให้กับผู้เล่นได้ก็คือผู้เล่นแอปผู้ใช้แอปนะครับแต่ว่าวันที่สิบหกที่ผ่านมาก็เริ่มมีการทยอย เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค อันนี้คือนะครับวันที่สิบเก้านะครับผมก็ผมก็ถอนเงินสำเร็จนะครับก็คือ วันนี้แล้วก็ถอนเงินเข้าสู่เวลา สิบโมงเช้านั่นเองเนาะในระบบเพิ่งแจ้งเตือนแต่ว่าในบัญชีธนาคารก็คือมันจะเป็นวันที่สิบแปดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือก็คือวันที่สิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามีเงินเข้าอีกหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็ถ้าเงินเข้าก็จะเป็นเงินของยอดอันนี้เลยนะครับก็คือสองร้อยบาทอันนี้เลยนะ ของของที่ผมถอนตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับผม วันที่สิบเก้าวันนี้ผมก็กดถอนเหมือนกันตอนบ่ายเมื่อกี้เองนะครับผมอ่าตอนนี้ยอดที่ผมแลกก็คือเจ็ดล้านพอยนะไม่ใช่เจ็ดล้านบาทนะเจ็ดล้านพอยเดี๋ยวเรามาหารกันว่ามันจะเท่ากับเท่าไหร่นะ เจ็ดล้านนะครับผมหารด้วย หารด้วยห้าแสนเราจะคิดหารหารด้วยห้าแสนนั่นแหละถูกแล้ว เพราะว่าเราจะคิดนะผมก็คือถอนครั้งละสองร้อยบาทถ้าถอนครั้งละหนึ่งร้อยบาทก็จะคูณจะก็จะหารแค่ สองแสนห้าหมื่น โอเคแล้วก็ทั้งหมดสิบสี่บินนะครับแล้วก็คูณไป อ่าสองร้อยบาทนะครับอ่าผมทำเงินได้แล้วนะครับ สองพันแปดร้อย บาทในที่นี้หมายถึงว่าผมถอนออกมาแล้ว สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าเงินตอนนี้เพิ่งเข้าเข้ามาแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเองเนาะยังเหลือค้างในระบบอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ก็คิดว่าจะทยอยเข้ามานะครับก็อันนี้คือเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยเล่นแอปพวกนี้นะก็จะมีคำถามอยู่ว่าเอ่อเล่นแอปหาเงินฟรีนี้มันได้เงินจริงๆหรือเปล่านะครับอ่าหรือว่ามีการหลอกลวงหรือเปล่า หลอกใช้หรือเปล่าหรือไม่ก็ เราเปิดแอปแล้วก็โหลดแอปแล้วก็มันจะได้จริงหรือเปล่านะครับก็คือคำถามพวกนี้ผมคิดว่า มีคนหลายๆคนอยู่นะที่ยังไม่พร้อมหรือไม่ก็ยังไม่มั่นใจในแอปหาเงินฟรีซึ่งแอปหาเงินฟรีนี่คือเป็นเงินในอากาศแหละเราไม่ต้องลงทุนด้วยเงินแต่ว่าเราแค่ลงทุนด้วยเวลานะครับแค่นั้นเองเนาะ อืมและก็มันได้จริงๆด้วยนะครับผมก็พิสูจน์แล้วนะใครที่ยังลังเลอยู่นะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับที่ลังเลอยู่ที่ลังเลอยู่นะครับลองเปิดใจแล้วก็มาลองดาวน์โหลดแล้วก็ ลองเล่นกันนะครับผมนะแต่ว่าผมแนะนำว่ายิ่งเราแนะนำเพื่อนของเรานะเราก็จะยิ่งมีรายได้มากขึ้น นะครับเพราะว่ามันเป็น มันเป็นสโลแกนของของแอปนั่นแหละนะที่ว่าเราต้องแนะนำเพื่อนนะครับในส่วนนี้เลยเมนูเชิญเพื่อนแล้วก็กดไปนะ พอเราเชิญเพื่อนไปนะครับเราก็จะได้รับคะแนนนะครับผมนะประมาณ ห้าหมื่น คะแนนนะครับที่เขาบอกว่าในข่าวนี้นะนี่เลยนะ ห้าหมื่น เหรียญทองนะครับผม อ่าก็เหลือแค่สองวันแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับในแอปหาเงินฟรีนะก็สามารถที่จะมาติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับผมก็จะมาอัปเดต แอปหาเงินฟรีไม่ว่าจะเป็นบิลการถอนเงินหรือไม่จะเป็นหรือว่าจะเป็นแอปหาเงินฟรีที่เข้ามาใหม่ หรือว่าจะเป็นแอปหาเงินฟรีที่เขาสุ่มจ่าย หรือว่าจะเป็นเว็บหาเงินฟรีที่เป็นเว็บไซต์ก็ผมก็จะมาอัปเดตในช่องนี้นะครับผมอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรไม่สบายใจยังไงตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะก็วิธีการหาเงินออนไลน์ง่ายๆนะผมนะแค่เราใช้มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ